สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ ตามสูตรของเรานะครับ สูตรล่างของเรานะครับ ก็เดินมาครับ ก็ได้ตัวเด่นมานะครับ วันนี้ตัวเด่นซะเยอะเลยนะครับ หมดไปแล้วก็ มาที่3ครับ3สูตรนะครับ งวดนี้เราได้ตัวเด่นมาเรียบร้อยเราก็มาตั้ง ในแบบของเรานะครับ ได้ชุดเต็มมาแล้วนะครับชุดเต็มนะครับ ต่อไปเราก็จะ ตัดด้วยแต้มของเรานะครับ แต้มของเรา ก็จะ ได้มาจากนี้นะครับแต้ม3ตัวหน้า บวกกันได้19นะครับ ลบ1 19ลบ1ก็8ก็เริ่มจาก8ไปเลยนะครับ ตัด แต้ม ล่าง แต้มของเราก็จะมีเลขนะครับ8 9 0 1 2 3 4ตัวสุดท้ายบวก2นะครับเป็น6นะครับ1 8ตัวนะครับแต้ม8เรามาดูว่าแต้ม8มีอะไรบ้างนะครับ มี53นะครับ53 80นะครับ80 71นะครับ แล้วก็จะมีเลข4ตรงนี้นะครับ เบิ้ล44นะครับ44ก็เป็นแต้ม8นะครับ ต่อไปแต้ม9ครับ แต้ม9ก็จะมี54นะ54 7 7ต้องมี72นะครับ72 72 72 81 06 09 09แล้วก็จะมี36ด้วยนะครับ36แต้ม9นะครับ แต้ม0แต้ม0มีอะไรบ้างนะครับแต้ม0มีก็มี73 73 82 82ก็เป็น46แต้ม0มี0ด้วยก็เป็นเบิ้ลนะครับ0 0ก็แต้ม0นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น เบิ้ล55นะครับ55ก็ได้แต้ม0นะครับ ต่อไปแต้ม1ครับแต้ม1ก็จะมี74 74 74 83 01แล้วก็จะมี56นะครับ แต้ม1นะครับ แต้ม2นะครับแต้ม2มี57 57ตัวนี้57 84แล้วก็04 04แล้ว31 31นะครับ ต่อไปแต้ม3ครับแต้ม3ก็จะมี58 58 7 76 76 76 03 49นะครับ ต่อไปแต้ม4ครับแต้ม4ก็จะมี59 59 94 86แล้วก็04แล้วก็จะมีเลข7ด้วยครับ7 7ก็ต้องเป็นเบิ้ล77ได้แต้ม4นะครับ ต่อไป แต้ม6ครับ แต้ม6ก็จะมี51 51 79 51 79 06 06 42 42ก็ได้แต้ม6 42นะครับแล้วก็จะมีเบิ้ลนะครับ33แล้วก็88นะครับ โอเค เราตัดแต้มให้ครบทุกตัวแล้วนะครับ สังเกตแต้มเราเกือบครบทุกตัวนะครับ4กี่ตัวทั้งหมด 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 48 32 33 34 35 36 ชุด ตัดแต้มเหลือ36 ชุดนะครับ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่ ก็ต่อไปก็คงยังต้องตัดด้วย เลขเด่นนะเลขเด่นประจำหลักนะครับ บรรทัดต่อไปเพื่อจะให้มันเหลือ ตัวเลขที่น้อยลงมาอีกนะครับ ก็ หรือไม่ก็เอาแต้มเด่นนะครับแต้มเด่นสัก มาตัดนะครับ เพื่อจะ ให้ตัวเลขที่มัน นำไปใช้นะครับนำไปใช้เหลือน้อยลงนะครับ คลิปนี้ก็มาทำให้เป็น แนวทางนะครับแนวทางนะครับ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทำให้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ มาลง แต้มเด่นหรือว่า เลขประจำหลักนะครับ ตัวเด่นนะครับให้ชมอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ